ตำถั่วกินกันจ้า มื้อเที่ยง แต่ตอนนี้มันก็เลยเที่ยงแล้วนะ มาดูวิธีทำกัน ตำพริก แล้วก็ใส่วัตถุดิบที่เตรียมไว้ อันนี้คือปลาร้า ใส่เข้าไปพอประมาณ แล้วก็ตามด้วยมะเขือเทศ ถ้าจะให้ถูกทีคือตำถั่วก่อนให้มันพอบุบๆเวลาเราตำมันจะได้เข้ากับเครื่องที่เราเตรียมไว้ รสชาติจะได้โอเค นี่ค่ะ อันนี้มะนาว บีบตามชอบ ใครชอบเปรี้ยวมาก เปรี้ยวน้อยก็แล้วแต่จะใส่กันค่ะ มาเติมด้วย น้ำตาลนิดหนึ่งนะคะ อันนี้น้ำตาลทราย หรือใครมีน้ำตาลปี๊บก็โอเคค่ะ อยู่ที่คนชอบหวาน อย่าใส่เยอะนะคะ จะหวานไปนิดนึง แล้วก็ตามด้วยน้ำปลา น้ำปลาอย่าใส่มากนะคะ เดี๋ยวเค็มจะเป็นโรคไตเข้าทีหลัง แล้วก็ชูรสนิดหน่อยค่ะ เพิ่มรสชาติ แล้วก็ตำตำโขกโขกตำตำนี่ค่ะ อาหารพื้นบ้านที่กินเมื่อไหร่ก็ไม่มีเบื่อ อร่อยทุกมื้อ คือส้มตำ ตำถั่ว ตำมะละกอใช้ได้เหมือนกัน นี่ค่ะ โอเค แล้วก็ใส่ถั่วที่ตำไว้เตรียมไว้แล้วนี่ค่ะ ถั่วฝักยาว แล้วก็ตำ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  คนคน นี่ค่ะ ถูกอร่อยแล้วก็ประหยัด คือส้มตำที่ตำกันเองหอมแล้ว มีกลิ่นเริ่มหอมนี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็มาเท โอเคตอนนี้เริ่ม เสร็จแล้วนะคะสำหรับส้มตำวันนี้ แล้ว นี่ค่ะหน้าตาของส้มตำ ถ้าจะอร่อยที่สุดก็คือต้องมีผัดหมี่ด้วยค่ะนี่คือผัดหมี่โคราช อาหารกินง่ายๆจะคู่กับส้มตำ มาสำหรับวันนี้แค่นี้นะคะเดี๋ยวเราขอตัวไปกินส้มตำกับผัดหมี่ต่อ เจอพบกันโอกาสหน้าค่ะขอบคุณค่ะ